ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมอาคม เอ่งฉ้วน สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ กระผมขอใช้เวลาไม่มากท่านประธานครับ การเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลเสนอมานั้นแล้วก็มีพรรคการเมืองอื่นมาด้วยอีกสองร่าง กระผมไม่เห็นด้วยโดยผมมีเหตุผล ท่านประธานต้องยอมรับนะครับว่าในสภานี้มันมีความเห็นต่างได้ ผมอยากจะกราบเรียนว่าเหตุผลที่รัฐบาลเสนอมานั้น อ้างว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการปฏิวัติ ซึ่งเรื่องนี้พูดกันมานาน ผมถามว่าประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญสิบแปดฉบับ มีฉบับมีอยู่กี่ฉบับครับท่านประธานครับ ที่ไม่มีการปฏิวัติในร่างรัฐธรรมนูญ เราไม่เคยพูดถึงที่มาของการปฏิวัติท่านประธานครับ ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านประธานว่าเราพูดข้างเดียวเราพูดความจริงครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นที่ท่านสุรินทร์ปาราเร่พูดก็มีส่วนถูกต้องอยู่ว่าตอนที่เขาปฏิวัตินี่เขาอ้างว่ามีการแทรกแซงองค์กรอิสระ มีการให้เงินเดือนสวในขณะนั้นเพิ่มเติมมาจากเงินเดือนที่รับอยู่แล้ว ผมหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำว่าซื้อสว มีการกระทำการหลายอย่างครับจนไปถึงขนาดที่ผลประโยชน์ทับซ้อนมีการทุจริตจึงมีการปฏิวัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้เกิดขึ้นมา ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาบัญญัติในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไว้ในมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ผมอยากจะอ่านให้พี่น้องประชาชนฟังด้วย เพราะว่าสภานี้เป็นสภาของประชาชนการที่ท่านประธานอนุญาตให้มีการถ่ายทอดนั่นแหละผมว่าทำถูกแล้วประชาชนเจ้าของอำนาจเขาจะได้รู้เรื่องว่าประชาชนที่เขาเลือกประชาชนที่เขาเลือกสวเลือกสสมานี่ขณะนี้คิดอะไรอยู่รวมทั้งรัฐบาลด้วย ในมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับมันพูดไว้ชัดเลยว่าหมวดที่สิบห้าการแก้ไขเพิ่มเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้เขาให้แค่แต่เพิ่มเติมได้แก้ไขได้ไม่ใช่ให้คิดที่จะร่างใหม่ทั้งฉบับครับ มันจึงมีหมวดว่าด้วยการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้กระทำได้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการดังต่อไปนี้เห็นไหมฮะมันมีแต่หมวดว่าโดยการแก้ไขเท่านั้นไม่มีบอกว่ามีการร่างใหม่ เมื่อวานนี้ออกมายืนยันชัดเจนแหมว่าร่างใหม่ร่างใหม่แล้วอ้างว่ารัฐธรรมนูญมาจากการปฏิวัติ บอกพวกผมก่อนได้ไหมครับ ว่ารัฐบาล อุปสรรครัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่มันมีอุปสรรคมาตราไหนบอกพวกผมก่อน ถ้าพวกผมเห็นด้วยเราก็ได้ยินดีร่วมมือ ในการแก้ไขแต่มันต้องแก้ไขบางฉบับไม่ใช่ยกร่างใหม่ทั้งทั้งหมดซึ่งเราไม่มั่นใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเมือง ท่านประธานครับในประเด็นที่สองครับในประเด็นแรกเนี่ยผมบอกแล้วว่า มันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยที่จะร่างใหม่ทั้งฉบับ ตรงนี้ประชาชนอาจจะงงว่ามันร่างใหม่ทั้งฉบับได้ยังไงก็โยนไปให้สสรไงสสรเก้าสิบเก้าคนที่จะมาเลือกตั้งกันมาจากทั้งประเทศสสรนี่มาร่างใหม่ มันมีการพูดจากันนะครับท่านประธานครับซึ่งเหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นเขาบอกว่าสสรที่จะมาใหม่นี้นะครับมันจะมีการสั่งการกันได้ ร่างตามแนวไหนที่เขาต้องการก็ร่างได้หมด ตรงนี้ครับ แล้วมาในที่สุดก็จะเอากลับไปให้ประชาชน ลงประชามติผมถามว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ประชาชน สิบสี่ ล้านคนเห็นชอบให้ประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญปกครองประเทศ สิบสี่ ล้านคนยังไม่พอครับ ต้องร่างใหม่กันทั้งฉบับและเอาไปทำประชามติอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ประชาชนยังไม่เข้าใจผมจึงอยากจะย้ำในประเด็นที่ในประเด็นนี้ ในประเด็นที่สองที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งอย่างอย่างยิ่งคือรัฐบาลเร่งรีบ ในวันที่แถลงนโยบายก็ดีในการที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็ดีบอกว่ารัฐบาลจะฟังเสียงประชาชน รัฐบาลไม่รีบร้อนหรอกแต่ว่ารัฐบาลแก้แน่รัฐธรรมนูญเราก็เห็นด้วยบางฉบับบางมาตราแก้ได้ และเราก็ยินดีร่วมมือ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ครับไม่ฟังเลยเมื่อวานก็ พวกผมทักท้วงว่าเลื่อนไปก่อนคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองท่านอาจารย์คณิตนครก็บอกว่าเลื่อนไปก่อนเถอะ ขณะนี้มันบรรยากาศยังไม่พอรัฐบาลไม่ยอมไม่ฟัง ใช้เสียงข้างมากไปผมก็เคารพครับเมื่อวานโหวตแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือเหตุผลที่พวกผมค้าน ท่านประธานครับผมอยากจะกราบเรียนถึงพี่น้อง เพื่อนเพื่อนประชาชนที่ร่วมลงชื่อในการร่างรัฐธรรมนูญมาเสนอประธานสภายังมีอีกสามร่าง ซึ่งเหตุผลที่เขาอ้างว่ารอไม่ได้สามร่างนั้นเพราะตรวจสอบรายชื่อใช้เวลานาน ก็ทำไมไม่ทำให้มันเร็วนะ ผมไม่พูดถึงสองร่างอื่นแต่ผมพูดถึงร่างของนางธิดา นางธิดาเป็นใครนางธิดาเป็นหัวหน้านปช เมื่อสองสามสัปดาห์ที่แล้วนะครับนางธิดาพานปช แดงหมดเลยนะไม่ใช่แดงทั้งแผ่นดินนะแดงทั้งใต้ถุนสภา ท่านประธานก็อนุญาตให้เข้ามาได้ผมก็ไม่ว่าครับเพราะสภานี้เป็นสภาของประชาชนถ้าเข้ามาแล้วไม่ทำความเสียหายก็เข้ามา เข้ามาเปิดให้ป้าข้างล่างครับมีโทรโข่งนางธิดาก็มายื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมกับสสชุมพลจุลไสยจะลงไปข้างล่างลงไม่ได้ครับ แดงทั้งแผ่นดินแดงทั้งใต้ถุนสภา เวลานี้เขาไม่พูดว่าแดงทั้งแผ่นดินแล้วก็พูดว่าแพงทั้งแผ่นดินแล้วเวลานี้ ท่านประธานครับทำไมไม่รอของนางธิดาครับสสในสภานี้ครับสสในสภานี้นะครับ ใส่เสื้อแดงลงไปเลยถอดถอดสูทใส่เสื้อแดงลงไปนั่งร่วมกับนางธิดา แล้วแถลงบอกว่านี่จะร่วมมือเอามายื่นประธานสภาเพื่อให้มาแก้ไขรัฐธรรมนูญทันกับฉบับที่รัฐบาลเสนอสสท่านนั้นนะครับไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นถอดสูทใส่เสื้อแดงเสร็จแล้วพอนางธิดากลับ ไปเปลี่ยนเสื้อแดงในห้องที่ทำงานสสครับผมอยู่ข้างล่างพอดีอัญชลีวานิชเทพบุตรอยู่กับผมพอดี วิ่งไปเปลี่ยนเสื้อแดงในห้องน้ำแล้วเอาใส่สูทกลับมาเดินอีกไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นครับผมก็รู้ว่านางธิดากับหมอเหวงเป็นอะไรกันไม่ต้องทึมทำถึงขนาดนั้น นี่ข้อที่สองที่ผมไม่เห็นด้วยท่านประธานครับ ต้องรอหน่อยนะครับไหนบอกว่ารัฐบาลบอกว่ารัฐบาลนี้จะอยู่สี่บวกสี่บวกสี่ คุณอยู่ไปตั้งสิบสองปีสี่บวกสี่บวกสี่แล้วคุณรีบแก้รัฐธรรมนูญไปไหนใครสั่งครับท่านประธาน ใครสั่งให้แก้ใครสั่งให้รีบ ไหนบอกว่าจะรอประชาชนนี่ท่านเฉลิมเดี๋ยวถ้านั่งรถอยู่ฟังอยู่ก็ฟังผมด้วยแล้วมาตอบผมด้วย เป็นตัวตั้งตัวตีพูดแต่ละเรื่องแต่ละครั้งในเดี๋ยวนี้ พูดมากจนไม่รู้จะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีแล้ว เป็นผู้นำประเทศพูดจาต้องมีหลักฐาน ต้องมีหลักการหน่อยผมก็ฟัง ฟังจากท่านว่าท่านไม่รีบท่านไม่รีบแต่ที่ไหนได้เมื่อวานท่านมาชอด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 รีบด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ ท่านประธานครับ เอาข้อที่สาม ข้อที่สามที่ผมไม่เห็นด้วยท่านประธาน ขณะนี้ ท่านประธานก็เห็นอยู่แล้วว่า บ้านเมืองมี ปัญหา แล้วก็ยังมีความแตกแยกกันอยู่ เนื่องจากว่ามันเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลง ท่านก็ชนะเลือกตั้งประชาชนที่เลือกท่านก็พอพอใจอยากจะเห็นผลงานที่ท่านไปแถลงไว้แต่หลายเรื่องนี่ <laughs> เขาก็ผิดหวังแต่ว่าฝ่ายค้านก็เข้าใจครับเสียงข้างน้อยก็ต้องยอมรับเพราะว่ารัฐบาลนี่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยประเทศนี้ ก็ต้องให้เสียงข้างมากนี่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ควบคุมรัฐบาลไป แต่ว่าในระบอบประชาธิปไตยที่พัฒนาแล้วท่านประธานก็เข้าใจดีถึงแม้ว่าท่านประธานจะเรียนวิศวะก็ตาม เขาให้คำนึงถึงเสียงข้างน้อยด้วย เสียงข้างมากนะปกครองประเทศแต่ต้องคำนึงถึงเสียงข้างน้อยต้องคำนึงถึงเสียงของพวกผมด้วยเสียงที่พวกผมทักมีความหมายเพราะประชาชนเลือกพวกผมมาเป็นสิบล้านเหมือนกันท่านประธาน แต่ว่าวันนี้พี่น้องครับแน่นอนประชาชนที่เลือกผมก็ผิดหวังแต่เขาเข้าใจได้ว่าประชาธิปไตยก็เป็นอย่างนี้นี่เองนี่คือสีสัน นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับกติกา บ้านเมืองยังมีปัญหามากมาย ผมอยากจะกลับเรียนกับท่านประธานว่าถ้าจะเราจะรอไปอีกสักพักหนึ่งท่านประธานให้บรรยากาศมันดีกว่านี้แล้วก็เอาปัญหาที่มันเป็นปัญหาจริงๆเชิญทุกพรรคมา เมื่อเชิญทุกพรรคมาแล้วเราก็จะมาบอกกันว่าอันนี้มีอุปสรรคนะเรื่องกรรมการพรรคการเมืองเนี่ย คนทำความผิดแป๊บเดียวเรายุบทั้งพรรคเนี่ยไม่เอานะเอามาแก้หรือเรื่องอะไรก็ได้ที่มันมีท่านสมาชิกวุฒิสภาพูดว่ามันมีอุปสรรคอยู่เนี่ยก็เอามาแก้ได้แต่ว่าไม่ใช่เรื่องบาดคอขาดบาดตายเพราะขณะนี้เราใช้มาตั้งห้าปีเกือบห้าปีแล้วท่านประธาน ผลพวงทั้งหมดที่เรามานั่งอยู่ในนี้มันมาจากรัฐธรรมนูญปีห้าสิบรัฐธรรมนูญไม่เลวหรอกท่านประธานครับถ้ามันจะเลวจริงๆก็คนเลว คนทำให้มันเสียหาย รัฐธรรมนูญนี่มันไม่เลวหรอกแต่ว่าคนที่ประพฤตินะครับ ทำนอกรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านประธานว่าที่ผมไม่ไว้ใจอีกอย่างหนึ่งท่านประธาน ผมไปอ่านในร่างนี้ ถ้าเราต้องการให้สสร ปลอด ปลอดจากการเมืองหรือต้องการให้มันอิสระจริงๆเหมือนที่ท่านแถลงนะ พวกที่สนับสนุนก็ฟังให้ดีนะครับผมจะฟ้องประชาชนเลย ในข้อกำหนดนี้นะครับเขียนไว้ว่าบุคคลที่จะสมัครสสรนี่ครับเป็นข้าราชการไม่ได้ เป็นนักการเมืองได้ ผมยังไม่แน่ใจว่ามีความผิดทางอาญาที่ถูกจับตอนเดินขบวนเสื้อแดงสมัครได้หรือเปล่าผมว่าน่าน่าจะได้นะเพราะในนี้ไม่ได้ห้ามไว้ เพราะฉะนั้นสสรฉบับนี้เขียนขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้พวกที่ถูกจับกุมดำเนินคดีนี่สมัครสสรได้แต่ไปห้ามข้าราชการประจำทำไมนะครับ ไม่กำหนดว่าสสรเนี่ยถ้าจะให้ปลอดจริงๆก็คือว่าต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองมาอย่างน้อยห้าปี และเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จประกาศใช้ลงพระปรมาภิไธยท่านจะกลับไปสมัครสสสวไม่ได้อีกห้าปี ท่านเฉลิมกล้าไหมยืนยันไหมประเด็นนี้เขียนมาแก้ไขเพิ่มเติมว่าสสรต้องปลอดจากการเมือง อย่างนี้นะครับเราปล่อยให้ประชาชนเลือกตั้ง ถึงแม้ว่า เราอาจจะไม่ได้ปลอดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยๆก็คนที่มาร่างรัฐธรรมนูญเขาจะได้มีความเป็นอิสระ ไม่ใช่ร่างเพื่อตัวเอง เมื่อวานนี้ผมไม่สบายใจเลยมีคนบอกว่าเที่ยวนี้เนี่ยเขาไปต่อรองกับท่านวุฒิสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งที่อยู่ในสภานี้บอกว่าช่วยสนับสนุนรัฐ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เถอะเพราะว่าท่านสสท่านสวที่จะลงเลือกตั้งเนี่ยรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้ยังแก้ยังไม่แก้ห้ามไปลงในสมัยที่สองท่านเป็นหกปีก็พอแล้วท่านต้องหยุดก่อนแต่มีการต่อรองว่าเที่ยวนี้นี่จะแก้ให้ท่านเขียนให้ท่านว่าเมื่อผ่านรัฐธรรมนูญไปแล้วท่านสามารถไปลงได้อีกไอ้อย่างนี้มันก็เป็นผลประโยชน์เอาไปล่อกันอีกแล้วยิ่งกว่าให้เงินเดือนอีกอย่างเนี้ย อย่างนี้คือสิ่งที่ไม่สบายใจไงท่านประธานเพราะฉะนั้นผมจึงเรียกร้องว่าสสร
ท่านอาคมครับ
ต้องมาจากการปลอดจริงๆท่านประธานไม่ต้องพูดผมจะจบอยู่แล้ว ท่านประธานผมอย่าไปจับไมค์ผมรู้ดี เรารักกันท่านประธานครับ นานๆคนระดับผมขึ้นมาพูดอีกทีท่านประธานกับผมก็อยู่กันไม่นานแล้วในสภานี้
ท่าน ท่านท่านอาคมครับ
ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนว่าทั้งหมดที่ผมพูดนี้
ท่านอาคมครับ มีผู้ประท้วงฮะ
ให้ผมต่อเวลาใช่ไหมครับ
ครับท่านประธานครับ ผมนิคมรัชพานิช สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ในฐานะที่สมาชิกรัฐสภา ด้วยความเคารพท่านผู้อภิปรายซึ่งเป็นผู้อาวุโสทางการเมืองนะครับ การที่ท่านจะอภิปรายหรือกล่าวอ้างอะไรนั้น ท่านอย่าได้คิด ท่านอย่าได้นึก ว่าสิ่งที่ สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากเลือกตั้งนั้น <coughs> จะประพฤติหรือปฏิบัติอย่างที่ท่านได้กล่าวอ้าง เพราะฉะนั้นผมจะขอให้ท่านประธานนั้นได้ใช้อำนาจให้ท่านผู้อภิปรายนั้นได้กรุณาถอนคำพูดครับ
ท่านอาคมครับ ประชุมบรรยากาศดีมาตลอดครับท่านนิดเดียวฮะท่านถอนตรงนั้นก็จบ
ท่านประธานครับ ดีมากครับ คือ
นะฮะ
คือการถอนคำพูดในสภาเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราพูดไปนั้นน่ะมันไม่ถูกต้องแต่ท่านนิคมก็บอกแล้วว่าแกก็นับถือผมผมก็นับถือแก
ครับ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงเพราะว่ามันต้องพิสูจน์
ท่านถอนเถอะท่านท่าน ท่าน ท่านถอนเถอะฮะ ท่านถอนนะ
ถ้าท่านยืนยันอย่างนี้ผมก็ขอบคุณแล้วว่าท่านเป็นวุฒิสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งผลประโยชน์แค่นี้คนพวกท่านไม่ต้องการหรอก
ท่านอาคมครับ ท่านถอนเถอะครับ
ถอนตรงไหน
ถอนที่ไปใส่ร้ายเขาว่ามีผลประโยชน์นะ
วุฒิสมาชิก ลงคะแนนรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะว่าเขาต่ออายุให้ให้เป็นสมัครได้ครั้งที่สองอย่างนี้ ผมไม่ได้ว่า
ท่านครับผมวินิจฉัยให้ถอนควรถอนครับท่านฮะ
ท่านประธานครับผมรู้แล้วเดี๋ยวต่อไปท่านจะพูดว่าเป็นอำนาจของประธานผมมีอำนาจ ผมเป็นอำนาจเป็นอำนาจ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ประธานมีอำนาจเพื่อให้ประธานมีอำนาจผมขอถอนครับ
ครับขอบคุณครับท่านฮะขอบคุณครับก็ต้องขอบคุณมากเลยครับบรรยากาศมาดีแล้วนะครับ